มันเริ่มคลิปแล้ว ทุกคนเราสอบผ่านด้วยแก เริ่มคลิปยังเนี่ย ไม่รู้สิ อุ๊ย อยากได้พีทไอบูม อุ๊ย อ๋อ ตัดปัญหามันออกไปนะคะ วันนี้จะมา ประกาศผลผู้โชคดีกิจกรรม สี่ร้อยสามสิบ subscribe เย้ เย้ สี่ร้อยสามสิบ subscribe เย้ กูบ้า นะคะ คลิปนี้นะคะ จะบอกว่าแบบ เฮ้ย ตอนนี้ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ปิดแล้วนะคะ ใครที่เม้นมา หลังวันที่ ยี่สิบ นะคะ จะไม่มีชื่อแล้วนะ เพราะเราใส่มาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูรายชื่อกันก่อน กิจกรรม สี่ร้อยห้าสิบ ซับ ที่เราจัดนะคะ แล้วเราลบคลิปต้องขอโทษนะคะ เพราะว่า เออ มันอะไรนะ คนเล่นมันน้อยนะคะ ไม่พอใจ คนเล่นนะคะ ก็มีสิบคนมั้ง อุ้ย เกลียดโฆษณาข้างล่างจังเลย โอเค นะคะ ก็มีเพลง มิว ปลามี่ ปอ ฟ้า หมวย ต้นข้าว มิ้น เบล แพรวา นะคะ มี แค่นี้นะ เรามาสุ่มผู้โชคดีกันเลย สามรางวัลใช่ไหม ดูรางวัลที่สามกัน ได้แก่ปอนะคะ อู้ไหนบอกไม่แสดงแล้ว โอเคนะคะ ต่อไปรางวัลที่สอง หมวยนะคะ หมวย หมวยไม่มีไลน์ มีเฟซ เดี๋ยวเราจะ ทักเฟซหมวยไปละกันนะจ๊ะ ต่อไปรางวัลที่หนึ่ง มิวตี้นะคะ มิวนะคะ โอเค เดี๋ยวจะทักไปนะคะ เดี๋ยวเขาดูกันนะไม่ได้เลยอ้อ พี่ฟ้าไม่ได้นะคะ ครั้งนี้รอกิจกรรมใหม่ละกันเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ซับยังมีให้ลุ้นกันอีกนะ เดี๋ยวเราอาจจะแจกสกุชี่นะคะ สำหรับคนที่อยู่โรงเรียนเดียวกับเราอีก ก็ได้นะคะ นะคะ ประมาณนั้น อาจจะทำอีกนะ สำหรับคนที่อยู่โรงเรียนเดียวกับเรานะ จะแจกอีกนะคะ เมื่อตอน เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวขอคิดเรื่องเราก่อนนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้นะคะ อย่าเสียใจนะ ตอนนี้มีความฟินกับสกุชี่ไข่มาก บีบไปก็บีบมา โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ